ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ อยู่ผมคุณภูนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เราก็จะมาเล่น map กาวพีกันนะครับ ซึ่งผมก็เคยเล่น map กาวพีตั้งนานแล้วนะครับ อัพพลังของผมปีศาจถึง5,000แล้วนะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็อัพพลังผลปีศาจถึง5,000ก็ถือว่าตันแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมก็อัพไม่ได้แล้วนะครับผม ซึ่งผลที่ผมใช้อยู่นั้นคือผลแซนนะครับผม นี่ครับ ผลแซน นี่เลยนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเสียงกันครับผมทุกคนจะได้ยินเสียงผมนะครับผม คือผมไม่สบายนะครับ วันนี้เสียงผมก็เลยอาจจะแบบแปลกๆนิดนึงนะครับ พอดีผมไม่สบาย เป็นเพราะว่าผมจามบ่อยมากเลยครับฉะนั้นถ้าเกิดใครเห็นเสียงของผมแปลกไปก็ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าผมไม่สบาย เมื่อกี้ผมตัดสากไปนะครับ เพราะว่าพอดีเมื่อกี้ผมจามผมก็เลยตัดสากไปนะครับผม ตอนนี้เราก็เราจะบินไปที่กดเริ่มต้นว่าแต่ วัดทำไมผลไม้คนทิ้งเต็ม คือผลไม้ทำไมคนทิ้งเต็มเลยอะ สงสัยเขาน่าจะกลัวคนเล่นใหม่น่าจะไม่มีผลจริงมั้ง โอเค ถ้าเกิดผมจามบ่อยก็ขออภัยด้วยนะครับผม สำหรับใครที่ยังเพิ่งเลเวลเดียวน้อยอยู่เนี่ยผมแนะนำว่าให้แบบฟาร์มเกาะนี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดถึงเลเวล100แล้วค่อยไปฟาร์มเกาะอื่น แปลว่าอย่าเพิ่งไปต่อสู้บอสแซนนะครับผม หรือว่าอย่าเพิ่งไปต่อสู้กับบอสอะไรเพราะว่าคนยังเลเวลน้อยอยู่นะครับผม ถ้าเกิดจะต่อสู้กับบอสแซนนะต้องเลเวล1,000หรือว่า2,000ก็ไม่รู้แหละครับผม ซึ่งผมก็ ซึ่งผมอัพพลังภาษาผมปีศาจเยอะเพราะว่าผมชอบผมปีศาจครับนั่นแหละ โอ้สวัสดี นี่ไงตุ้มตีเทียวตาย ที่ตัวของผมดำเพราะว่าผมใช้ฮาคิเกาะอยู่นะครับผม นี่ครับผมพอดีเมื่อกี้ผมใช้ฮาคิเกาะ คือถ้าเกิดใครใช้ฮาคิเกาะแรกๆอะ มันจะดำแค่แขนนะครับ แต่ถ้าเกิดใครใช้ฮาคิเกาะ ถ้าเกิดใครอัพฮาคิเกาะ เกาะ เกาะอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ย ถึงเลเวล3,000เมื่อไหร่ มันก็จะแบบ ผมก็ไม่รู้แหละว่าต้อง reset หรือว่าต้องออกเกมเข้าใหม่นะครับผม มันก็จะเป็นตัวสีดำแบบนี้เลยนะครับผม ถ้าเกิดเราใช้กดใช้ฮาคิอะฮาคิสั่งใช้ฮาคิ คีเกาะนะครับผม โอ้ โอ้ เพื่อนต่อสู้ยากใช่ไหมเดี๋ยวเราขันให้เพื่อน นี่ เออ โอ้โห เดี๋ยวผมขอปีนไปเออ จูจูบัก จูจูบักเฉย เออคนที่พิมพ์ว่าอะไรอะ อ๋อ โอเค ชื่อ ผมมีข่าวร้ายจะมาบอกทุกคนนะครับ ข่าวร้ายนั่นคือแบบเนี้ยบางคนอาจจะรู้แล้วครับ ผมอาจจะบอกสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ คือเนี้ยแบบเนี้ยมันจะไม่อัปเดตอีกต่อไปแล้วนะครับ เพราะว่าคนสร้างได้บอกกับเราแล้วว่าเขาจะไม่อัปเดตต่อไป ก็ไม่รู้แหละครับว่าทำไมเขาถึงไม่อัปเดต ครับผม แต่ตอนนี้ผมขอสีเหลือง Banana Boat ก่อน Banana Boat มาแล้วจ้า โอเค เดี๋ยวเรา คือคลิปนี้เดี๋ยวผมจะกะให้ถึงสี่เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะกะให้ถึงเลข 1,000นะครับผม ผมกะจะให้ถึงประมาณสัก 700 นาทีก็700 วินะครับผม ผมกะอย่างนั้นแหละครับผม คือผมกะว่าจะให้ถึง700 วิก่อนนะครับผม แต่ถ้าเกิดนะครับผม มานี่ดิ มานี่ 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 โอ้โห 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 มึนหัว โอเค you ready? โอเค so ผมว่าหยุดเถอะมุกนี้ <laughs> ไม่งั้นมันจะลากไม่ใหญ่แล้วทุกคน เพลงบอยเอเนี่ย มันจะลาไม่ไหวแล้ว โอเค โอ้ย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 ตายจะตาย เอือโอเค ก็ โอเค โอเค เดี๋ยวขอดูก่อนว่าบอสกระต่ายเกิดยัง ครับผม เดี๋ยวผมขอไปดูก่อน ว่าแต่ตอนนี้ก็เหลือ700วิมาแล้วนะครับผม ถ้างั้นเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย